เอาตั้งใจฟังสักนิดนึงนะวันวันพระเนาะ จริงๆคตินะชาวพุทธเรานะ ซึ่งตั้งชื่อวันธรรมสวนา ก็คือวันแห่งการ รับอานิสงส์จากการฟังธรรมนะ ซึ่งประเพณีของชาวพุทธเราเนี่ยนะซึ่งประเพณีพวกนี้นะมาทีหลังนะแต่ว่า ผู้รู้ในศาสนานะ เขาบอกผู้รู้ในศาสนา เห็นอาการของบุญ ซึ่งก็บัญญัติพิธีกรรมขึ้นมาเนี่ยมาให้เราชาวพุทธเนี่ย ได้ประกอบการบุญการกุศลนะ หนึ่งก็คือเราได้ทำด้วยด้วยด้วยกายเราอะนะก็ทำโดยความตั้งใจอะนะเป็นการจัดเตรียมอาหาร เนี่ย มาวัดเนี่ย ซึ่งก็ เกิดการ ฟังธรรมขึ้นมาเนี่ยนะบัญญัติธรรมมากล่าวในในวันพระนะถือว่าเป็นเป็นวันที่ว่ามีเหตุปัจจัยสมควรจะกล่าวธรรมได้ คือลักษณะการกล่าวธรรมไม่ได้พร่ำเพรื่อนะจะให้ฟังธรรมกันนะ ซึ่งสาเหตุหลักนะ เพราะว่าศรัทธาเนี่ยซึ่งบัญญัติวิธีกรรมขึ้นมาเนี่ย เกิดการกระทำขึ้นมาทางกายก่อน แต่ก็ให้บริโภคทางความเข้าใจคือปัญญาเนี่ยก็คือ การฟังธรรม ซึ่งพอศาสนามันจะเดินขึ้นมากๆกันในสถานที่เป็นชนบทเนี่ยนะผมเด็กๆก็ผมจำได้เลยนะ ในในพรรษานะ ลูกกับ กับแม่เฒ่านะเขาก็พาไปวัดบัวคำไปไหว้พระสวดมนต์ไปเนี่ยนะมันอิติปิโสเนี่ยผมก็ได้ฟังตั้งแต่ก่อนเรียนปหนึ่งแล้ว การปลูกฝังกันนะ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้พออะไรพอปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านเราเนี่ยมันยุ่งกับการงานมากขึ้นเนี่ยนะต้องเลี้ยงชีพกันนะ แต่กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ก็ต้องใช้เวลาอะไรแบบนั้นนะมันก็เลยค่อยๆเบาบางไงเราทอดไปถึงพอคนอยู่ในสังคมเมืองแล้วนะ มันก็ยากกันนะที่จะทรงอยู่ได้ในเรื่องของพิธีกรรมที่ทำให้เกิดศรัทธาหรือว่าเป็นกิจที่เราชาวพุทธต้องปฏิบัติให้สม่ำเสมอ มันก็ค่อยๆเคลื่อนไปเลย ซึ่งถ้ามันเราอยู่บ้านนอกคนนี้อยู่ชนบทคนนี้อย่างนั้นเนี่ยตรงนี้ซึ่งเป็นชนบทนะ แล้วเหมือนกับบางผาไปเหมือนกับในตัวอำเภอนะชาวคนก็ต้องจัดเตรียมอาหารให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะ ซึ่งของเรานี่ก็มีนะในคนแก่ๆกันยังมีเวลาเนี่ยที่จะประกอบกิจในศาสนาหลายอยู่ ถ้าเรามองไปนี่มันก็จะได้ประโยชน์ในเงื่อนไขมันบางที่เราไปติดเงื่อนไขของเวลาเงื่อนไขของการเลี้ยงชีพใช่มากว่า แต่ถ้าเรามองไอ้ไอ้สูงตองไอ้สูงสุดนะเขาว่า ผู้รู้ บัณฑิตเนี่ยผู้รู้เนี่ย ไม่ว่าเราจะเจอกับภาวะกดดันหรือว่าความเร่าร้อนขนาดไหนอ่ะ ก็ว่าจะไม่ทิ้งธรรมไง จะไม่ทิ้งธรรมบัณฑิตทางร้านเนี่ยเมื่อถูกถูกคำครอบงำแล้วเนี่ย จะไม่ทิ้งธรรม แต่ผมพูดในภาษาเนี่ยภาษาชาวบ้านก็อุปสรรคไรก็ได้แหละแต่ที่มันมาเป็นอุปสรรคขัดขวางนะ เรื่องของเวลาเราเงินเขาเงินใครเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลนะถ้าเราเห็นความสำคัญของธรรมของการบำเพ็ญสร้างสมมากว่า เวลาส่วนหนึ่งที่เราไปทำการงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยวางได้หรือว่า กำหนดกฎเกณฑ์กับตัวเองได้เพื่อให้ธรรมที่เราประพฤติอยู่เนี่ยให้มันมากขึ้นหรือว่าให้มันเจริญงอกงามขึ้น ถ้าในในมุมของของชาวบ้านนะถ้าคิดแบบนี้นะเราก็จะไม่เสื่อมจากจากคุณธรรมก็คือไม่เสื่อมจากการสร้างสมหรือการบำเพ็ญ อยู่เป็นนิจนะ ซึ่งในส่วนของพระสงฆ์ ที่ก็บัณฑิตทั้งหลายเนี่ยนะเมื่อทุกข์ภัยของความทุกข์ เบียดเบียนนั้นจะไม่ทิ้งธรรมก็คือ ทุกข์เบียดเบียนโดย สภาวะทางอารมณ์ นะคอยตามไปกับอารมณ์ไหนอารมณ์หนึ่งที่เข้ามาเสวยที่เป็นอาทีเป็นใหญ่ จนละทิ้งกิจหรือว่าจะละทิ้งพฤติกรรมที่เป็นปกติของนักบวชเสียไปเสพอารมณ์อื่นอยู่ ผู้รู้เนี่ยแหละถ้าเห็นอาการพนันแล้วนะให้กลับมาที่ธรรมที่เราเจริญอยู่ที่เราบำเพ็ญอยู่ เช่นว่าเราเป็นผู้ทรงสมาธิหรือเป็นผู้ที่อยู่ในลักษณะของเวทหรือมนต์กันแล้วแต่แหละ ของพวกนี้ถ้าเราไม่ทำไม่ให้ประจำมันในทางศาสนาเรียกว่าเป็นวสี คือทำให้มากทำให้ชำนาญทำให้ช่ำชองอะนะ นึกให้เป็นสร้างให้เป็นนะแบบ ถึงจะทรงอยู่ในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ ซึ่งถ้าว่าเราย้อนคนที่ย้อนความเพียรเนี่ยมันก็จะค่อยๆเคลื่อนเวลาไง ในหลักของการบำเพ็ญของสมาธินะสมาธิเนี่ยมันต้องเจริญอยู่สม่ำเสมอ แต่ถ้าว่าหลักของปัญญาหลักของการพิจารณานะคำว่าปัญญาเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่มีตัวตนหรอกนะ แต่เขาบอกว่าปัญญานะแปลว่าการรอบรู้ในของสังขาร ซึ่งเรามาได้นะ สังขารที่เราต้องรู้แล้วให้เกิดความเข้าใจเกิดปัญญานะ เข้าไปหาตีความคำว่าสังขารให้เจอ สังขารเนี่ยแปลว่า สภาพที่มันปรุงแต่งหรือสภาพที่มันต่อเติมได้ เช่นว่าเรา เราคิดถึงบ้านใช่ไหม สัญญากับความคิดเนี่ยบ้านที่เราเคยจดจำมาในอดีตเนี่ย ก็จะปรากฏขึ้นในความรู้สึกเรา ถึงสังขารเนี่ยครับว่าสังขารเนี่ยก็ไปปรุงแต่งบ้านเนี่ยว่าบ้านในจินตนาการของเรา มันก็จะขยายขอบเขตของความคิดนะนะไปไม่สิ้นสุดนะ แต่ถ้าว่าผู้ที่รู้นะใช้หลักนี้ไปเปรียบเทียบกันนะให้รู้ตัวเองว่าเราตอนเนี้ย สภาวะของเราตอนนี้นะมีการปรุงแต่งในส่วนนี้อยู่ ไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดขึ้นเหมือนมันเกิดขึ้นเลยนะการรู้จักการทำหน้าที่ของสังขารในแต่ละเหตุปัจจัยนะนั่นแหละคือปัญญา นั่นแหละคือความเข้าใจที่แท้จริง ซึ่งไอ้ตัวทุกข์นะเขาบอกว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งการอุปาทานในขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์ อุปาทานขันธ์ในการยึดถืออุปาทานแปลว่าการยึดถือในขันธ์นี้รูปเราเนี่ยนี่กายเรา เสียงเราเนี่ยที่น่าพอใจที่น่ายินดีเนี่ยกามคุณห้าเนี่ย ซึ่งตัณหาเนี่ยมันมีสามอย่างเรียกว่าตัณหาเนี่ยแปลว่าความทะยานอยากหนึ่งกามตัณหา การทะยานอยากไปในกามกามก็เขาตีความในเรื่องของเสียงของรูปที่น่าพอใจน่ายินดีเนี่ยแหละ ภาวะตัณหาอยากมีอยากเป็นอยากได้ วิภาวะตัณหา ไม่อยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากได้ เนี่ยสามอย่าง ที่มาของทุกข์ ซึ่งถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันเราลองเอาหลักเนี่ยไปเทียบเลยนะเราจะเห็นอาการของทุกข์ได้ ถึงกับคนคิดกันพันเนี่ยว่าหมดกิเลสก็คือไม่มีจริงๆไม่มีมันยังมีอยู่คนยังโกรธอยู่นี่นะแต่ความโกรธมันยังไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่รู้จักมัน ไม่รู้จักมันก็ไปทำลายไปชกต่อยกัน แต่พอเราบอกว่าความโกรธมันมันมีเหตุนี้นะ การรู้จักการทำหน้าที่วันที่สองเราก็โกรธแต่เราไม่ได้ไปต่อยก็ มาข้าวมาข้าวตัวโกรธนี้มันยากมันดับเหลือพยาบาทพยาบาทอยู่ในใจนานที่สุดใช่ไหมนะ พยาบาทเนี่ยอยู่ในใจนานไม่พอใจคุ้นเครื่องขึ้นมาเนี่ยนึกมาสัญญาเขามาแม้เลย แต่ไม่ได้ไปทำลายอะไรเขาหรอก นี่ว่าการเสวยอารมณ์เนี่ย เป็นอาทีขึ้นมาเป็นย้ายขึ้นมาครอบงำจิตเราได้ มาครับ ซึ่งการเรียนรู้ศาสนาเนี่ยเว้นแต่การบำเพ็ญเนี่ยนะในการเป็นความเป็นความเข้าใจเนี่ยมันพอพระเจ้าเรานิพพานแล้วเนี่ยห้าบุคคลที่จะมายืนยันสภาวะธรรมที่มันถูกต้องตามความเป็นจริง ในสิ่งที่พระเจ้าแสดงเนี่ยไม่ได้นะ ซึ่งยุคนี้ผมต้องบอกแบบว่ามันเป็นยุคของการตีความนะ เป็นเรียกว่าเป็น เป็นอาจารวาทานะเป็นความเห็นของของครูบาอาจารย์จะมากว่า ซึ่งในความเห็นที่มาที่ว่านะเราจะมาตึกตรองโดยโดยปัญญาของชาวบ้านก็พอเข้าใจได้นะแต่ถ้าเราไปตึกตรองในภาวะของพระอริยาหรือในของในระดับที่เขาเป็นปราชญ์หรือเป็นบัณฑิตนะ การระวังไว้มันไม่ใช่จะถูกต้องทั้งหมดนะซึ่งในผมถึงว่าการกล่าวธรรมการสอนชาวบ้านเนี่ยนะถ้าเรามุ่งเอาความเห็นส่วนตัวเราเนี่ยซึ่งไปยกเอาคำพูดของพระเจ้ามาเป็นตัวบรรทัดฐานเนี่ยนะ มันบางทีไม่เป็นการโตพระพุทธพจน์ได้ มันก็เป็นการแอบอ้างหรือเพื่อนยอมในหลักที่พระเจ้าแสดงไว้แต่อาการอนุมานคุณใส่ความเห็นของเราไปตามยุคตามสมัยไงสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าธรรมนะ เป็นความเห็นของบุคคลนะเป็นอาจารวาทานะเป็นความเห็นเป็นวาทากรรมของครูบาอาจารย์เนี่ย <coughs> ซึ่งยาก แต่ถ้าถ้าเรามองไม่มองพวกนี้เป็นสาระนะเราก็ยึดในหลักของกุศลกับอกุศลเนี่ยการเพิ่มพูนหรือการสร้างสมซึ่งในในหลักของการสร้างสมนะมันมีความเห็นที่ถูกที่ผิดเรา เช่นเราให้ทานบางคนให้ทานเพื่ออะไรอ่ะ บางคนให้ทานเพื่อชีวิตเราดีขึ้นจะไปสวรรค์ บางคนให้ทานเนี่ยเพื่อว่าให้ กำจัดทุกข์ในปัจจุบันหรือไปต่อรองกับทุกข์ ซึ่งทานในความหมายของพระเจ้าคือให้โดยไม่หวังผลเนี่ย ให้บางคนเนี่ยคนคิดไม่ออกเขาก็คิดนานนะวิเคราะห์นานนะ เราให้ไม่หวังผลเนี่ยสิ่งที่เราได้คือได้คุณธรรม นั่นนะคุณธรรมเป็นสิ่งสูงสุดนะพอเรามีคุณธรรมนะ คุณธรรมตรงนี้มันจะไป นำสิ่งที่ดีในชีวิตเราสิ่งที่เป็นกุศลเข้ามามาขึ้นมาขึ้นเนี่ยซึ่งเราจะไม่เสื่อมจากธรรมเลย แต่ถ้าเราไปตีความคำว่า ให้หรือไม่บางคนเนี่ยเอาวัตถุแล้วเอาความปลอมมาตัดสินกันเนี่ย พระโพธิสัตว์ให้ชีวิตเพื่ออะไรก็คุณธรรมบางอย่างแค่นั้นเองกับตัวเดียวเอง แต่พระเจ้าสิบชาติเราไปศึกษาเลยเนี่ยเตชะสุเนมะโคจนาวิเวน เตกับปเตมีบายนะ แรงได้แต่ไม่แรงนะตั้งอธิษฐานเนี่ยไม่แรงตั้งแต่เด็กนี่ สร้างคุณธรรมพอเห็นโทษของการพูดเนี่ยเห็นโทษของการล่วงละเมิดคำพูดเนี่ย ที่เป็นอกุศลนะ มีอยู่ชาตินึงพระเจ้าสามเมื่อชาติเป็นปเตมีบายไง ไม่แรงคือไม่ฮอกอะไม่แรงคือไม่บิดเบียนนะ ก็เลยตั้งสัจจาจะไม่พูดตั้งแต่เด็กอะ นั่นพระโพธิสัตว์นะ คุณธรรมของพระโพธิสัตว์เอาเป็นข้อข้อเป็นชาติชาติไปเลย ที่เราเอาในหลวงเอามาทำมันมา เอาสดนะ ต้องความเพียรไม่ละความพยายาม ตั้งอธิษฐานพนันนะทางชาตินะ วิทูลบัณฑิตนี่พระเจ้าเสวยปัญญา โพธิสัตว์รักษาศีลมีพญาเป็นพญานาคมีฤทธิ์ แต่ชาฤทธิ์จับคนฆ่าได้ยอมให้เขาทำลาย เพื่อไม่ให้สิ้นฆ่าเลย รักษาศีล ทางชีวิตนะนะทางชาติทางอัตภาพนั่นนะ ซึ่งเราเนี่ยมันมาถึงยุคนี้มันหลากหลายนะชาวบ้านเนี่ยทำมันตัวว่าธรรมะมันเจริญศาสนาพุทธมันเจริญมาก ซึ่งการวิการเอาธรรมที่พระเจ้าแสดงกันนะมากล่าวกันนะตามมติของความเห็นของแต่ละบุคคลนะนะผมถือว่าเป็นความหลากหลายของศาสนาเป็นความเจริญ ทางศาสนาไหนมีนัยยะการสอนเป็นมุมเดียวไม่มีการขัดแย้งหรือไม่มีไม่มีวิวาทะขึ้นศาสนานั้นไม่ชื่อว่าเป็นศาสนานะ ชื่อว่าเป็นลัทธิ ลัทธิที่หมายว่า พุทธเราเนี่ยเต็มไปด้วยวิวาทะเต็มไปด้วยการขัดแย้งนะ แต่พุทธศาสนาก็เจริญไปทั่วโลกนะพอขัดแย้งมันทำให้เกิดความเห็นไหม ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ทุกยุคทุกสมัยถึงเราแลพุทธตั้งแต่พุทธเจ้านินิพพานเนี่ยนะพระเจ้าเรา สองพันกว่าปีเนี่ยพุทธเนี่ยมีการแตกแยกนะทำลายกันเองก็มี แตกไปตั้งกีนิกายอ่ะ ทิเบตก็ไปอ่ะของจีนก็เป็นมหายานมหายานก็มาลงกีนิกายอ่ะ ถึงในฝ่ายเถรวาทเราเห็นแต่ชัดเลยเมืองไทยเราก็สองนิกายแล้วอ่ะ ก็คือธรรมยุตินิกายกับมหานิกายเนี่ย แต่เดิมมีนิกายเดียวคือมหานิกายไง พอแตกออกไปเป็นธรรมยุทธ์กันเลยอาศัยว่าที่เตรียมว่าพระสงฆ์ในยุคนั้นนั้น เยอะย้อนมาทำวินัย ว่าไม่ไม่สมควรนะนะ ซึ่งกับปลีกตัวออกไปไม่ขึ้นกับสงฆ์หมู่ใหญ่ อากาศตนเนี่ย ซึ่งยุคนี้ที่แต่เขาไม่ยอมรับนะที่ประกาศแตกตัวไปจากคณะสงฆ์ไทยก็คือ สันติอโศกไงเขาไม่ขึ้นกับคณะสงฆ์ไทยสันติอโศกมีมียุคเดียว
อ้าว
ในยุคนี้มี แต่ยุคสมัยก่อนนะมันมีทำแบบสงฆ์แตกแยกกันมากัน ทำไมสงฆ์แตกแยกกันมา ซึ่ง ความรู้ในศาสนาบางทีนะถ้าเราสะสมไว้เนี่ยมันเป็นเหตุให้เราต้อง ไปเจออะไรเราทำอาจจะเข้าถึงได้แต่ก็ตัดสินใจได้ได้ไม่ไม่งมงายจนเกินเหตุนะ บางคนเนี่ยคาดการตรึกตรองเขาว่าเพื่อก็ว่าพนันตางไว้บ้าไปพนันเนี่ย พอเลยผมไม่ฟังไม่อ่านไม่ฟังไม่วิเคราะห์ ใช้ชีวิตเป็นเป็นกองยาวเป็นห้างเครื่อง แล้วชวนไปฆ่าคนก็ไปก็ชวนไปเล่นผายก็ไป ไม่เห็นถูกนะโลก็โลก็ทุ่มบ่อยบ้าน สำคัญว่าเขาชวนไปเล่นผาย คนแม้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นอกุศลมาว่ากุศล ความเกรงใจส่วนตัวมั่งความโลภมั่งนะไม่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมชวนมาวัดเจ็ดแม่ไม่ไหว ทันที ไม่ควรไว้อย่างที่เงินหมุนว่ากูลำบากกูลำบากกูลำบากกูพนุกูพนีบางคนเกิดมาตั้งแต่ลูกก็อัปลักษณ์แล้ว ก็คาดการทางสงฆ์เลย ซึ่งไม่น้อมมาพิจารณาตัวเองว่าเรามีเหตุปัจจัยที่เสื่อมมาจากอะไร แต่เราถึงคาดลาภ ซึ่งบางคนไม่คาดลาภมีความทุกข์ก็มีบางคนคาดลาภกันมีความทุกข์กันลาว ความเข้าใจในพอปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญเลย การรู้สำคัญมากอะ ไม่ใช่ว่ามาวัดตั้งเอาฉันมาวัดตั้งกูไปวัดแล้วกูทำบุญแล้ว ให้มันจบๆไป การฟังอะมันสำคัญนะการวิเคราะห์มันสำคัญมาเนี่ยมันได้ประโยชน์ คนที่เขาได้ประโยชน์มันก็มีคนที่มาวัดแล้วพ่อไปตีก็มี มาแบบบ้าๆบอๆก็มี ซึ่งพระก็ต้องหลังรับนะอีแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวโยมไม่เอาข้าวมาให้แดกแล้ว ไอ้แรงบ้าๆมันเลี้ยวกับฉันนะแต่เดี๋ยว ได้ยิงไงนะเดี๋ยว ตั้งใจทำความดีนะมีองค์ประกอบอื่นมาประกอบกันนะ การสร้างสมนี่มันประกอบด้วยเจตนาถ้าเรามีเจตนาที่ดี มันก็ขัดเกลากายที่ดี ขัดเกลากิริยาที่ดีในการให้ขึ้นมาแหละ เหมือนกับพ่อของนางวิสาขาพ่อตา นางวิสาขาใส่บาตรทุกวันนะพ่อตานางแรก นางวิสาขาว่าพ่อตาตัวเองกันเหมือนกับกินบุญเก่าไม่ได้สร้างไหม แต่ก็มีเหมือนกับเศรษฐีกับคนรับใช้ไง เศรษฐีเนี่ยให้ทานทุกวันแต่ไม่ได้ทำเองให้คนชายมาใช้มาทำคนชายให้ ทานพระสงฆ์ตักบาตรเนี่ยโดยความเคารพโดยความนอบน้อมในทานที่ตัวเองให้ หลังจากตายเศรษฐีก็ตาย คนชายก็ตาย ไปเป็นเทวดาทั้งคู่นะ แต่ว่าคนชายมีความเป็นทิพย์มือวิมานสวยว่า ก็ว่าให้โดยการเคารพในทานไง แต่ขณะเศรษฐีที่เป็นเจ้าของทรัพย์ให้แบบข้อไปทีไง คนทานก็พาไปเป็นสวรรค์เหมือนกันแหละนะ แต่คนชายมีวิมาน มีความเป็นทิพย์สูงว่า ซึ่งผมเอาตรงนี้มาจับประเด็นนะมาแลกว่าแต่ละคนเนี่ยเราคิดเส้นของตัวเองมาแล้วทั้งเพไม่มีใครจะดัดจริตทำขึ้นมาเองหรือว่าเทแซงขึ้นมาได้ไหม ตั้งแต่การให้นะกิริยามารยาทการให้ มันบอกถึง ถึงอะไรอะถึงถึงถึงที่เรามาได้จากกำเนิดเราได้ เห็นความสำคัญได้ ตรงนี้สำคัญตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดที่ว่ามันเป็นวาสนานะมันติดตัวเรามาแต่อดีตนะ มันติดตัวมาแต่เหตุปัจจัยที่เราเคยสร้างสมมานะ เราแก้เขาไม่ได้นะคำพวกนี้วาสนานี่แก้ไม่ได้นะ ติดตัว ต้องแล่ต้องวิเคราะห์กันซึ่งผมต้องบอกถ้าเราใช้หลักมันเนี่ยมาปรับปรุงแล้วมาเรียนรู้แก้ไขตัวเองนะ เราก็จะได้ประโยชน์นะอัตภาพนี้เป็นเป็นการเริ่มต้นไหมนะในความเป็นคนมาเนี่ย จะดีจะชั่วเราเห็นแม้แต่นะซึ่งเบรกตัวเองหรือกำหนดทิศทางตัวเอง ที่จะไปสู่ ภาวะสีขาวในภพหน้าหรือว่าใน ในวัฏสงสารที่มันเกิดมันเวียนว่ายอยู่ปะเนี่ยนะในสังสารวัฏเนี่ยนะเราต้องเกิดนะไม่ใช่ว่าตายแล้วไม่เกิดต้องเกิดเลยอ่ะ เมื่อเราเกิดเลยเราเอาอะไรไปอ่ะบางคนเอาทรัพย์ไปเอาไปไม่ได้ เอาไปไม่ได้มันนะเอาการกระทำเอากรรมอะไรที่เป็นอุปนิสัยเนี่ยนะ ติดตัวเราไป ซึ่งกรรมทางกายกรรมทางวาจากรรมทางใจ กรรมทางกายพระเจ้าจีโทษพอแล้วว่าห้ามฆ่าหรือไม่จะเว้นจากการฆ่าไม่ได้ห้ามนะ ศาสนาพุทธไม่ได้มีข้อห้ามกับชาวบ้านนะเพียงแต่เว้นนะ ให้เห็นโทษนะนะจีให้โทษว่า ซึ่งบางศาสนานี่ฆ่าไม่ได้ประหารชีวิตเลยก็ได้ซึ่งมันต่างกัน ต่างกันตรงที่พระเจ้าเราเห็นว่ามนุษย์ในโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยความพร้อมเนี่ย โอกาสที่มันคนคนหนึ่งจะอยู่ในกฎระเบียบทางชีวิตนั้นมันเป็นไปไม่ได้ไหมเมื่อเขาต้องพร้อมกัน ถ้าเราไปขีดเส้นว่ามึงพร้อมแล้วมึงต้องตายไปเนี่ยนะมันไม่ใช่ ศาสนาพุทธเป็นการศาสนาของความให้อภัยศาสนาของการเริ่มต้น ถึงจะได้ประโยชน์นะ ถึงเราไม่ได้ประโยชน์มันก็อยู่กับเราทุกวัน ธรรมเนี่ยอยู่อยู่ในความคิดเราทุกวันอยู่ในกิริยาการแสดงออกอยู่ในคำพูดเรามีทุกคำมันเป็นธรรมที่พระเจ้าแสดงไว้ในบางที พูดเล่นพูดส่อเสียดพูดซักหยอกกันนะโกรธก็เห็นอย่างทุกวันอยู่ในตัวคนบางทีพอใจไม่พอใจเนี่ย ยินดีไม่ยินดีเนี่ยอยู่ในทุกคนเนี่ยซึ่งแสดงกันอยู่ทุกวันเนี่ย ธรรมเนี่ยมันมีอยู่ในตัวมันอยู่ตัวเราอยู่แล้ว พระเจ้าแค่มาอุบัติขึ้นมาถึงมาบัญญัติมาชี้แจงให้เราเห็นกันเอง ที่เราไม่เห็นนั้นโทษนั้นเพราะเรามันมีสันสติมีเรื่องการของการสืบเนื่อง แล้วก็มีเรื่องของการเรียกว่า เรียกว่าอุปนิสัยเนี่ยมันติดตัวมาเรามันมึงเกิดมาเป็นคนหญิงกันห้าร้อยชาติแล้วเนี่ย พออยู่ๆมามึงจากที่ห้าร้อยนึงมันเป็นคนชายแบบนี้ สัญญามึงห้าร้อยชาติมันเกิดความเป็นหญิงแม้แต่แต่กายมึงเปลี่ยนด้วยความดีเป็นผู้ชายเป็นกุศลน่ะ ตัวเป็นชายใจเป็นหญิงไง ซึ่งบางคนเป็นคน ทำกรรมชั่ว ผิดศีลน่ะเป็นผู้ชาย คือเป็นผู้หญิงจะเป็นคนดีขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นคนอัตภาพเนี่ยซึ่งเกิดเป็นคนอัตภาพหน้าลาวเนี่ย นั่นแหละสัญญามันต่อเนื่องไง เช่นผู้ชายเนี่ยทำผิดข้อกาเม ง่ายๆแต่ความความดีมากกลายก็เกิดเป็นผู้ชาย แต่พ้นข้องกรรมของการลงละเมิดข้อกาเมทำไมมึงเป็นหญิงไง ซึ่งพฤติกรรมสัญญาที่บันทึกว่าเป็นชายทั้งหมดแต่ละกลายเป็นหญิงแล้ว ซึ่งศาสนาอื่นเนี่ยไม่ได้บัญญัติเรื่องพันนี้นะ ไม่ได้สอนเรื่องพฤติกรรมคือคือเรื่องกรรมเรื่องการกระทำที่เป็นปกติในแต่ละภพชาติซึ่งพอปัจจุบันเนี่ยเราเห็นได้ซึ่งเอาไปในอนาคตได้ ไปได้ทันทีนะ เอาตั้งใจถวายทาน